สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน OTC Tab ขนาดบรรจุแผง 4 เม็ด มีจำหน่ายที่ 7-Eleven เท่านั้น เมื่อวันที่ 17 สิงหาคม 2568 เวลาประมาณ 15:45 น.ได้เกิดเหตุพลทหารอดิศรป้อมกลางสังกัดกองพันฐานราบที่ 1 กรมฐานราบที่ 23 ร.23 พัน1 ค่ายสุรธรรมพิทักษ์เหยียบทุ่นระเบิดที่เนิน 350 หรือเนินช้างศึกใกล้ปราสาทตาควาย พลทหารอดิศรเดินข้ามแนวรั้วลวดหนามฝ่ายเราบริเวณบังเกอร์ 11-12 ฐานช้างศึกที่เนิน 350 เพื่อไปวางหนามเหล็กนอกแนวลวดหนามและเหยียบกับระเบิดขากลับทำให้ข้อเท้าขวาขาด
เอ้ยข่อยหูข่าวแล้วข่อยทั้งสงสาร พี่ๆน้องๆทหารนะครับที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ชายแดนนะครับขาขาดอีกแล้วล่าสุดวันที่27นะครับผม เนิน หา เนิน350เด้อพี่น้องเด้อปราสาทตาควาย ทั้งเขียดทั้งแค้นให้เขมรจากคนพื้นที่ชายแดนนะครับผมบ่เคยไว้ใจพวกเขมรหัวควายเลยพี่น้อง เบิ่งติล่ะนะครับผมทหารเฮา ต้องเสียขาอีกจักนาย นะครับผม เล่นอีหยังกันอยู่ ผมบอกเลยว่าผมบ่ไว้ใจจนถึงขนาดผมลงทุนเอาเงินเจ้าของมาเฮ็ดบังเกอร์เบิด 40,000 50,000 เอา ผมหูดีตั้งแต่ปี54มานี่มาจนฮอดมาปีนี้ สิเอาจังใดก็เอาเด้อครับ มันบ่ไหวแล้วนะครับมันบ่ไหวแล้ว ชาวบ้านอย่างผมนี่ผมพร้อมเสมอ ผมบอกเลยว่าผมพร้อมเสมอ
ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาค 2 สรุปสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาประจำวันที่ 27 สิงหาคม 2568 ถึงเวลา 14 นาฬิกา สถานการณ์โดยรวมตรวจพบความเคลื่อนไหวทหารฝ่ายกัมพูชาในบางพื้นที่ตรวจพบโดรนพื้นที่ชายแดน 2 ครั้ง 2 ลำ ปัจจุบันกองกำลังทั้งสองฝ่ายยังคงวางกำลังตามแนวที่มั่นของตนเอง ฝ่ายไทยจัดกำลังพลประจำจุดเฝ้าตรวจตามเหตุการณ์ ติดตามความเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้ามและเตรียมความพร้อม ในการปฏิบัติการตอบโต้ตามสถานการณ์ สำหรับการประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคหรือ RBC ณ จุดผ่านแดนถาวรช่องสงำอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษโดยมีแม่ทัพภาค 2 ทำหน้าที่ประธานคณะกรรมการฝ่ายไทยและผู้บัญชาการภูมิภาคฐานที่ 4 ทำหน้าที่ประธานคณะกรรมการฝ่ายกัมพูชาการหารือถูกจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการเจรจาสร้างความเชื่อมั่นลดความตึงเครียดและธำรงไว้ซึ่งสันติภาพตามแนวชายแดนโดยมุ่งใช้ทุกกลไกที่จำเป็นในการแก้ไขความแตกต่างด้วยสันติวิธีหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าอีกทั้งยังคงยึดมั่นบนพื้นฐานของความเป็นมิตรประเทศเพื่อนบ้านความสัมพันธ์อันดีและความสามัคคีราชการทั้งภาครัฐภาคเอกชนและประชาชน การดูแลผู้อพยพอำนวยความสะดวกประชาชนจากพื้นที่เสี่ยงภัยไปยังพื้นที่รวบรวมพลเรือน 8 ศูนย์ในพื้นที่อุบลราชธานี 4 ศูนย์ 132 คน และในพื้นที่สุรินทร์ศูนย์พักพิงชั่วคราว 4 ศูนย์ 388 คน ปัจจุบันมียอด 520 คน เนื่องจากมีความวิตกกังวล ทั้งนี้ทางฝ่ายปกครองได้จัดชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านเข้าดูแลพื้นที่บ้านเรือนพี่น้องประชาชนอย่างต่อเนื่อง การดำเนินงานด้านจิตอาสาเป็นพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พระราชทานสิ่งของเพื่อสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ของกำลังพลกองกำลังสุรนารีที่ปฏิบัติงานตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา โดยพระราชทานอุปกรณ์สายรัดห้ามเลือดจำนวน 1,800 ชุด ใช้ในการปฐมพยาบาลเบื้องต้น รองเท้าผ้าใบยี่ห้อนันยาง 6,720 คู่ ผ้าใบจำนวน 500 ผืน โดยมีพลตรีสมภพภาระเวช ผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารี เป็นผู้แทนรับสิ่งของพระราชทานณกองบัญชาการกองกำลังสุรนารี และได้ดำเนินการส่งมอบสิ่งของพระราชทานดังกล่าวแก่กำลังพล ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดอุบลราชธานีนายรัฐปกรณ์สุขทวีดำรงปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงสมาชิกกองร้อยอาสาอำเภอน้ำยืน 8 ผู้นำชุมชนและประชาชนจิตอาสาร่วมทำความสะอาดปรับปรุงภูมิทัศน์ณบริเวณที่ว่าการอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี กองทัพภาค 2 ขอให้ประชาชนรับข้อมูลข่าวสารด้วยวิจารณญาณและติดตามเฉพาะช่องทางอย่างเป็นทางการจากหน่วยงานรับผิดชอบหรือหน่วยงานด้านความมั่นคงในพื้นที่ซึ่งสามารถตรวจสอบและยืนยันข้อเท็จจริงได้อย่างถูกต้องเพื่อป้องกันความเข้าใจคลาดเคลื่อนจากข้อมูลที่ไม่เป็นความจริง